เมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา เวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ณ วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ Online ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัด และร่วมพิธีกรรมอยู่ทางบ้านผ่านทางระบบ Online สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ กัลยาณมิตรดวงฤดีชีดเดม ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี ได้จุดธูปเทียนหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลี ส่วนช่วงบ่าย พระมหาชาตรี วิชาตชโย ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจแก่สาธุชนในการสร้างบารมี ภายหลังเสร็จพิธีกรรม คณะสงฆ์และสาธุชนได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ